นายประจักษ์ขยันการ เจ้าของสวนทุเรียนในพื้นที่หมู่ ห้า บ้านในไร่ ตำบลหนองทะเล อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ ได้เปิดสวนทุเรียนให้ลูกค้าเข้าไปลองชิม เพื่อพิสูจน์รสชาติความอร่อยก่อนที่จะซื้อกลับบ้าน ภายในสวนเป็นต้นทุเรียนพื้นบ้านที่ขึ้นอยู่ในสวนเกือบ ยี่สิบ ต้น พบว่าแต่ละต้นมีความสูงใหญ่กว่า สิบห้า เมตร รัศมีรอบต้นไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ คนโอบ กำลังออกลูกดกเต็มต้น โดยทุเรียนดังกล่าวอายุไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ปี ซึ่งผู้ที่ชอบกินทุเรียนส่วนใหญ่ต่างกล่าวว่ารสชาติดีไม่แพ้ทุเรียนสายพันธุ์ชื่อดัง นายประจักษ์เล่าให้ฟังว่าสวนทุเรียนบ้านแห่งนี้เป็นมรดกตกทอดมาจากพ่อแม่ ตนได้อนุรักษ์ไว้และตกทอดมาถึงรุ่นของลูก มีจำนวนกว่า ยี่สิบ ต้นในเนื้อที่ ยี่สิบ ไร่ แต่ละต้นอายุไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ปี และมีการตั้งชื่อให้ทุกต้นอาทิเช่น ต้นสาวสูง ลำต้นมีลักษณะสูงใหญ่ เนื้อสีเหลืองอ่อน รสหวานหอมอร่อย และเป็นต้นทุเรียนที่มีคนชอบกินมากที่สุดส่วนรสชาติของทุเรียนต้นนี้ก็ยังอร่อยเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน แต่ในปีนี้ผลผลิตน้อยกว่าปีที่ผ่านมาเนื่องจากประสบปัญหาภัยแล้ง โดยในปีนี้ให้ลูกประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย ลูก และที่สำคัญยังเป็นการปลูกแบบออร์แกนิกไม่ใช้สารเคมีอีกด้วย
มันไม่มี ก็ปลูกไว้นะครับ อายุก็ตกประมาณร้อยร้อยกว่าปีแล้วครับ เราโตมาเราก็เห็นสภาพอยู่เป็นแบบนี้อยู่แล้ว แล้วก็รุ่นลูก หลังๆก็มาต่อยอดจากแปลงนี้จากสวนนี้เป็นเป็นทุเรียนหมอนทอง ซึ่งทุเรียนหมอนทองตอนนี้ยังยังผลผลิตยังไม่ออก ก็คงจะต้อง อีกกลางกลางเดือนนะครับ แล้วก็เป็นทุเรียนออร์แกนิก ที่เราปลูกโดยไม่ใช้สารเคมีนะครับ
มีจองบ้างยังครับตอนนี้
ทุเรียนเนี่ยเราเราส่งเราส่งก็มีจองมาจากกรุงเทพจากเราส่งเคอรี่ไปส่งบริษัทขนส่งพัสดุครับไปไปเขาสั่งมาแล้วก็ส่งเพราะเราออนไลน์ในเฟซบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับ แล้วเราก็ของเราเนี่ยเราขายราคาที่เรารับประกันคุณภาพเรารับคืน นะครับ คือ